วันนี้นะครับ Hotelman Travel นะครับเฮียจะพามาดูอีกหนึ่งเทคโนโลยีนะครับที่กำลังเริ่มเปลี่ยนแปลงนะครับของแบรนด์ Centara เขานะครับที่ Centara Sunrise Residence and Suite ที่ศรีราชานะครับเป็นระบบนะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราก็อาจจะคุ้นเคยนะครับในโรงแรมนะครับยุคก่อนๆที่เราจะมี directory นะครับเล่มใหญ่ๆนะฮะแล้วก็มีกระดาษนะครับในการที่จะสื่อสารกับแขกผู้เข้าพัก แต่ณวันนี้นะฮะทุกอย่างก็ย้ายเข้ามาอยู่ใน ระบบดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะฮะอย่างของ Centara ตัวนี้นะครับที่เฮียจะให้ดูนะครับ ตรงนี้นะฮะทีวีเขาจะมีฟังก์ชันนะครับอยู่ทั้งหมดเนี่ยครับ5ฟังก์ชัน ฟังก์ชันที่จะให้ดูคือ Hotel Information นะครับซึ่งฟังก์ชันนี้เมื่อก่อนมันอยู่ในรูปแบบของรูปเล่มนะครับ ถ้าเรากดจากทีวีเข้าไปมันก็จะมีเมนูนะครับ เริ่มตั้งแต่ Welcome นะครับก็เป็น Welcome Letter ซึ่งเมื่อก่อนมันก็จะถูกวางอยู่บนที่นอนถูกไหมครับแต่ตอนนี้มันย้ายเข้ามาอยู่บนนี้แล้วนะฮะแน่นอนว่าแขกอาจจะดูหรือไม่ดูไม่รู้นะครับแต่ที่แน่ๆคือมันช่วย save cost ในเรื่องของการใช้ paper นะครับเป็น paperless ไปนะครับแล้วก็ดู smart ขึ้นนะครับอย่างเงี้ยฮะก็เป็นข้อความนะครับสวัสดีครับบอบานะครับจากผู้จัดการทั่วไปของที่นี่นะครับในส่วนของฟังก์ชันที่2นะครับเป็น Service and Facility นะครับของที่นี่เขานะฮะ พอเรากดเข้าไปเนี่ยมันก็จะโหลดนะครับจะมีอะไรบ้างมันก็จะบอกเราเลยนะฮะอันนี้ครับ Main Pool นะครับ and Fun Pool นะครับสระเด็กสระผู้ใหญ่นะครับ กดเลื่อนไปนะครับมันก็เป็นfacility Camp Safari นะครับคือแขกก็สามารถที่จะเลือกดูได้เลยนะครับซึ่งเมื่อก่อนก็แน่นอนมันก็จะอยู่ในรูปเล่มใช่ไหมครับการเก็บรักษาอายุการใช้งานเนี่ยมันก็มีปัญหานิดนึงเนาะต้องระมัดระวังนะครับนี่เป็นฟังก์ชันที่2ฟังก์ชันที่3นะครับก็เป็นเนี่ยครับ dining and promotion นะครับแน่นอนว่าเกี่ยวกับเรื่องของอาหารและเครื่องดื่มนะโทษทีนะครับเนี่ย in room dining นะครับเปิดกี่โมงปิดกี่โมงนะครับกดเบอร์อะไรนะครับมีสแกน QR ด้วยเห็นไหม นี่อูมินะครับของเขาเนี่ยอีกส่วนหนึ่งก็เป็น directory of service นะครับก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ adapter นะครับ air conditioning นะครับ airport นะครับต่างๆนานา baby cot นะครับอะไรก็ตามก็จะอยู่ในนี้นะครับ หน้าต่อไปก็จะมีนะฮะต่างๆนานาในโรงแรมนะครับไม่ว่าจะเป็นเนี่ยครับ luggage service นะครับ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ fire safety นะครับนี่เขาก็จะมีบอกนะครับว่าโอเค ในเรื่องของ emergency floor plan ต่างๆ นานานะครับจัดการยังไงนะเวลามีเหตุฉุกเฉินนะครับเขาก็บอกไว้ แล้วตัวสุดท้ายนะครับก็เป็น Centara Green Program นะครับอันนี้ก็กำลังฮอตฮิตมากนะครับในเรียกได้ว่าทุกอุตสาหกรรมนะฮะเป็นการรักสิ่งแวดล้อมนะครับนี่เขาก็มีโปรแกรมของเขานะว่าทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็ DFS นะครับเรื่องของประหยัดน้ำประหยัดไฟนะฮะของเสียต่างๆ นานานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่เฮียมาให้ดูเนี่ยนะครับก็ต้องการจะบอกว่าเนี่ยครับคือโรงแรมก็กำลังเปลี่ยนไปนะครับก็มีการปรับตามพฤติกรรมผู้บริโภคที่มีความคุ้นชินกับระบบดิจิตอลมากขึ้นนะครับ นอกจากนี้ฟังก์ชันอื่นๆที่น่าสนใจเฮียก็เห็นมีตัวนี้ครับมาดูเนี่ย Wake up time นะฮะ ตั้งนาฬิกาปลุกเห็นไหม <laughs> ตั้งนาฬิกาปลุกได้เองนะครับเนี่ยนะฮะกี่โมงก็ว่ากันไป เมื่อก่อนเราต้องทำไมครับ โทรหาโอเปอเรเตอร์ถูกไหมครับ แล้วก็Morning Call หรือว่าเซ็ตโทรศัพท์นะครับ PABX นะครับ ยี่ห้อยอดนิยมก็ NEC นะฮะอันนี้ก็ทำได้เลยนะครับผ่าน Smart TV นะครับ โอเคก็ถือเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่เฮียนำมาฝากกันนะครับสำหรับหลาย ๆ ที่เนี่ยนะครับ ถ้าสมมติมีไอเดียหรือเริ่มปรับได้ก็ค่อยเป็นค่อยไปในการปรับได้นะครับ เพราะอนาคตมันก็จะเป็นแบบนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ที่ Centara Sunrise Residence and Suite ศรีราชานะครับ แล้วก็ขอบคุณ Centara นะครับสำหรับระบบดีๆที่เฮียเนี่ยลิ้นเริ่มพันกันแล้วเห็นไหมนะครับ ระบบดีๆที่เฮียนำมาเสนอนะครับแฟนเพจ Hotelman Travel ทุกคน สวัสดีครับ